นี่มันผัวฉัน
เอ้า ทำไมมันจะบังเอิญปานนั้นน่ะผัวเจ๊เป็นชู้กับเมียฉันเนี่ยนะ
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิ เช้านี้อากาศดีๆ ไปขายของได้ดีๆ อ้าย อืม น่ากิน
เอาเจ๊วันนี้มีอะไรกินบ้าง
ดูเลยจ้ะ
โอ้ย อืม ผมเอาไอ้นี่แกงเลียงแล้วก็ไก่ทอดข้าวเปล่ากลับบ้านชุดหนึ่งแล้วกัน
โอเคได้เลยจ้ะผู้หมวดว่าแต่ทำไมวันนี้ออกเวรเร็วจังเลยอะจ๊ะปกติออกบ่ายไม่ใช่เหรอ
โหพอดีจ่าสิงห์เนี่ยแกขอแลกเวรวันหนึ่งก็เลยได้ออกเร็วเนี่ยแหมเจ๊นี่ช่างสังเกตเหมือนกันนะ
หืมฉันก็ต้องเก็บข้อมูลลูกค้าไปธรรมดานั่นแหละจ้าจะได้รู้ว่าต้องมาตั้งร้านตอนไหนอีกอย่างหนึ่งฉันก็เพิ่งมาเปิดใหม่ที่นี่ด้วยฉันก็ต้องตีสนิทกับลูกค้าไว้นั่นแหละจ้ะ
แล้วทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อเมื่อกี้เอาอันนี้ใช่ไหมสองถุงแล้วก็ข้าวหนึ่งก็จะเป็นร้อยหนึ่งพอดีจ้ะ
ใช่ อืม
แป๊บนะจ๊ะ บอกเลยว่าเนี่ยเพิ่งเปิดตอนเช้ายังสดอร่อย
นี่เจ๊
จ้าขอบคุณจ้ะ
ไปนะเจ๊
จ้า
ทำไมห้องเงียบจังวะเนี่ย หรือว่าลินยังไม่ตื่น เฮ้ย รองเท้าผู้ชาย หวังว่าไม่เป็นอย่างที่คิดนะ
อื้อหือทำให้สบายตัว
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายครับพี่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 เลิก
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
โอ๊ย พี่พงษ์
ไปก่อน
พี่หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่จะทำบ้าอะไรเนี่ย
แล้วลินเป็นอะไรเนี่ยลินทำบ้าอะไร ลินทำแบบนี้นานแค่ไหนแล้วเนี่ย ลินเห็นพี่เป็นไอ้โง่เหรอทำไมลินเลวแบบเนี้ย
เออฉันมันเลวฉันมันชั่วพอใจหรือยังที่ฉันต้องทำแบบเนี้ยเพราะว่าฉันอยากมีลูกอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เพราะพี่นั่นแหละให้ฉันไม่ได้ฉันเลยต้องไปหาจากทางอื่นไง
ลินไม่ต้องเอาเรื่องลูกมาอ้างหรอก ถ้าลินอยากมีครอบครัวใหม่อ่ะลินก็บอกพี่ดีๆไม่ต้องมาสวมเขาพี่แบบนี้หรอก ลินรู้ว่าพี่รักลินแค่ไหน อยากให้ลินอยู่สุขสบายพี่ยอมทำงานหนัก แต่ลินตอบแทนพี่แบบนี้เหรอ
แล้วพี่จะพาให้มันได้อะไรขึ้นมาฮะ ในเมื่อเรื่องมันก็เกิดขึ้นมาแล้วอะและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ฉันก็กำลังท้องลูกของเขาอยู่
พี่ลินท้องเหรอ ลินไม่ละอายใจในสิ่งที่ลินทำบ้างเหรอ
แล้วทำไมฉันจะต้องละอายใจด้วยอะ ในเมื่อฉันเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการ ถ้าพี่รับไม่ได้เราก็เลิกกันไปเลยสิ ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ไปเริ่มต้นใหม่กับพ่อของลูกฉัน
ได้ ถ้าลินอยากจะเลิกกับพี่อ่ะ พี่เลิกให้ แล้วพี่ก็ขอให้ลินโชคดีนะในสิ่งที่ลินเลือก
อ้าวผู้หมวด
เจ๊เบียร์ป๋องหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หมวดยังหัววันอยู่เลยเครียดอะไรมาเนี่ย
เพิ่งเลิกกับเมีย
ฮะ เออ เมื่อเช้ายังเห็นซื้อกับข้าวไปฝากเมียอยู่เลยอะ เกิดอะไรขึ้นอะ
เขามีคนอื่นแล้วก็ท้องกับผู้ชายคนนั้นด้วย
ฮะ โอ้ตาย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  แล้วแล้วแล้วผู้หมวดไปรู้ได้ยังไงเนี่ยจับได้คาหนังคาเขาเลยเหรอ
ยิ่งกว่าคาหนังคาเขาอีก เนี่ย ผมอัดคลิปไว้กะจะเอาไว้ไปประจานแต่ตอนนั้นมันโมโห ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยอัดคลิปไว้หวังว่ามันสองคนเนี่ยจะละอายใจ เนี่ยผู้ชายคนนั้น
ไหนมาดูสิอืมชั่วชั่วไหนดูสิ ไอ้หนุ่ม
เอ้านี่นี่เจ๊รู้จักมันด้วยเหรอ
รู้จักดีเลย นี่มันผัวฉัน
เอ้า ทำไมมันจะบังเอิญปานนั้นน่ะผัวเจ๊เป็นชู้กับเมียฉันเนี่ยนะ
ไอ้หนุ่มไอ้จ้าชั่ว ฉันทำงานหลังคนหลังแข็งหาเงินเนี่ยแต่มันกลับไปนอกใจไปมีชู้เนี่ยนะ ใจฉันเจอนะฉันจะฆ่ามันไอ้ชาติชั่ว
แล้วนี่เจ๊จะเอาไงอ่ะ และนี่ ผัวเจ๊ทำเมียฉันท้องด้วยนะ แล้วเขาก็บอกว่า จะไปสร้างครอบครัวกันใหม่อีกด้วย
มันพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ถ้ามันพูดอย่างนั้นจริงๆนะผู้หมวดผู้หมวดเตรียมหัวเราะทีหลังได้เลย คนอย่างไอ้หนุ่มอะนะมันไม่มีปัญญาดูแลใครหรอกฉันรู้จักมันมาเป็นสิบปีฉันรู้จักนิสัยมันดี
จริงเหรอเจ๊
จริงสิผู้หมวด พูดแล้วก็เจ็บใจ คอยดูนะฉันเจอหน้ามันนะฉันจะไล่มันออกไปจากชีวิตฉันเลย ฉันไม่เก็บไว้หรอกไอ้ผัวเฮงซวยเร็วๆอย่างเงี้ยไม่เก็บมาให้เป็นตัวถ่วงความเจริญชีวิตฉันหรอก ไอ้หนุ่มไอ้ชาติชั่วไอ้ชั่วไอ้ชั่ว
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊โทรศัพท์ผมเจ๊ โอ้ย เจ๊คิดตังค์เลยครับ
จ้ะ
เฮ้ย คุณ
ไง ตกใจเหรอที่ฉันรู้จักกับเมียแกโลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สันเลว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวชั่วๆอย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
ไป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 ก็ได้
ไป ออกไป
โหย ฝนนี่มาตกอีก จะไปอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย
พี่หนุ่ม พี่มาอยู่ตรงนี้เองเหรอ ฉันตามหาพี่ซะทั่วเลย
เธอจะไปตามหาฉันทำไมเนี่ย
พี่ ฉันเลิกกับผัวตำรวจฉันแล้วนะ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่อยู่กับพี่แล้วนะ
ใคร ใครอยู่กับเธอ นี่เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะเอาผู้หญิงอย่างเธออะฮะ
พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง นี่ฉันท้องลูกของพี่อยู่นะ
แล้วไงวะ ตอนเนี้ยฉันไม่มีปัญญาเลี้ยงแกกับลูกหรอกนะเว้ยชีวิตฉันตอนเนี้ยมันไม่เหลืออะไรแล้วเว้ย
ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ ฉันอุตส่าห์ทิ้งผัวที่รักฉันมากที่สุด เพื่อที่จะมาอยู่กับพี่นะ
นี่แกฟังให้ดีนะ ตอนเนี้ยชีวิตฉันมันไม่เหลืออะไรแล้วเว้ย เพราะว่าเมียฉันอ่ะจับได้ว่าฉันมีชู้และเขาก็ได้บอกเลิกกับฉันไปแล้วเพราะแกคนเดียวทำให้ชีวิตฉันเป็นแบบนี้
อะไรนะ นี่พี่มีเมียอยู่แล้วเหรอ
ก็เออสิวะ ที่แกมีผัวแล้วอ่ะแกยังเล่นชู้กับฉันได้เลยอ่ะ ผู้หญิงอย่างแกอ่ะฝันไม่เถอะว่าจะเจอเทพบุตรอ่ะ
นี่ แสดงว่าแกหลอกฉันเหรอ ไอ้เลวไอ้ชั่ว ไอ้
เฮ้ย แกก็ชั่วไม่ต่างกับฉันหรอกเว้ย รู้อย่างเงี้ยเลิกยุ่งกับฉันสักทีรำคาญเว้ย
ไอ้หนุ่ม
ลิน
พี่พงษ์พี่กลับมาหาฉันเหรอจ๊ะ พี่พงษ์ฉันขอโทษนะ ฉันผิดไปแล้ว พี่ยกโทษให้ฉันนะ เรากลับมาคืนดีกันนะพี่
ที่ลินจะคืนดีกับพี่อ่ะเพราะมีใครดูแลลินกับลูกในท้องนั่นหรอ มันเห็นแก่ตัวไปไหม
ฉันยังรักพี่อยู่จริงๆนะพี่ พี่ยกโทษให้ฉันแล้ว ให้โอกาสฉันนะพี่นะ
ได้ พี่ยกโทษให้
จริงนะพี่ พี่ยกโทษให้ฉันจริงๆนะ ถ้าอย่างนั้นเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะพี่นะ
พี่ยกโทษให้ แต่พี่ให้โอกาสลินไม่ได้แล้ว ลินไม่ได้รักพี่หรอก ถ้าลินรักพี่อ่ะ ลินไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรก แล้วก็เตรียมรับผลกรรมที่ตามมาได้เลยนะ พี่ลาก่อนนะลิน นี่กระเป๋าเสื้อผ้า
พี่พงษ์ พี่พงษ์กลับมาหาฉันก่อน